ก็รับท่านผู้ชมทุกคนด้วยค่ะแล้วก็จะมา สอนวิธีการ ทำแอนิเมชันนะคะ ขั้นตอน ก็จะต้องมีแอปนี้เลยนะคะ เดี๋ยว ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นแอปนี้เลยนะคะ กดเข้าไปเลยนะ ให้ทุกคนโหลดเข้ามานะคะ แล้วก็เข้ามาข้างในเลย เข้ามาข้างในนะคะ นี่นะ เราแอบใส่มงกุฎไว้ นะ ก็กดเล่นตามใจชอบนะคะ กดตกแต่งตัวได้ด้วย มาแต่งตัวกันเพิ่มดีกว่า
โทษที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้คำเหงา คำว่างเปล่าก็ไม่รู้สะกดยังไง บังเอิญช่วงนี้มีบางคนเลยต้องคิดถึงไง ก็โปรดเข้าใจคนมีความรักก็เป็นอย่างนี้แค่ผมคิดถึงก็ต้องมาเลยเหรอชอบอะไรก็หาให้เลยเหรอเกิดมาฉันก็ยังไม่เคยเจอคนที่รักฉัน
นี่นะคะ
มากเท่าเธอ ที่เธอจะเหมือนกับฉันทำให้ทุกวันมันมากกว่าฝันเป็นของเธอและเธอก็เป็นของฉัน เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่แหละคืออะไรที่ฉันต้องการ ได้มีเธอนั้นกลาง รู้วันนี้ ที่มีเธอในหัวใจ ไม่มีใครที่เราได้รักมันดีเท่าไร รู้งี้เป็นแฟน
โอ้ยสีม่วง น้ำตาลสีม่วงเฉย
คนที่คิดถึงกันมันเสียใจและดีใจจะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เหมือนวาเลนไทน์แค่เรื่องเล็กๆที่ไม่เคยธรรมดาเป็นคนธรรมดาที่ห่วงกันทุกเวลา Never be alone มีเธอคอยเป็น safe zone เหนื่อยแค่ไหนก็หายแค่มีคนหนึ่งให้สู้ ไป เพิ่งจะรู้ดีแค่ไหนในทุกเช้าและตอนฝันร้ายมีสักคนหนึ่งให้ตื่นมาเจอ หากโลกนี้เป็นอย่างไรก็จะทิ้งมันเอาไว้แค่ได้เผลอหลับในอ้อมแขนเธอ เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่แหละ คืออะไรที่ฉันต้องการได้มีเธอนั้นใกล้ๆวันนี้ วันที่มีเธอในหัวใจ การมีใครให้เราได้รักมันดีเท่าไร รู้งี้เป็นแฟนกัน
จากไหน นี่ค่ะได้แล้ว นะคะก็นี่ก็เป็นคลิปเฉลยแอนิเมชันรวมผสมคลิป ผสมคลิป เฉลย เป็นคลิปเฉลยแอนิเมชันผสมสอนทำแอนิเมชันนะคะ
ถ้ารู้อย่างนี้ น่าจะรักเธอมาตั้งนาน
ดุดเดียว ดุดเดียว เป็นต้า ดุดเดียว
ป้าเป็นไรเลยเดียวป้าเลยเดียว
จบแล้วเหรอ
อะไรจบ
คอนเสิร์ตมึงอะ
จบแล้วกูจะดูซีรีส์แล้ว
เจ็บตรงนี้ว่ะ
เป็นไรอะ
ไม่รู้อะ ไปดูหนังกันดีกว่าไหม
ดูปะล่ะ
เวลาเราได้ชาร์จแบต ต้องกอดกันด้วยนะ
เกิดกันด้วยอะ
ได้ปะล่ะ
เฟรมดูเรื่องนี้กันแต่ว่าเฟรมอ่านได้ไหม
ไม่ นั่นไม่นอนแล้ว
ไม่ใช่เรื่องอันเนี้ยมันน่า
บิวอ่านไม่ทันกูไม่อ่านกูตกปหนึ่งอยู่เลย
เรื่องมันตลกตกวัน กูไม่ได้กูตกวัน
ตลกอะ
เนี่ยซีรีส์เรื่องนั้นที่
ให้กูเลือกได้ปะล่ะ
ว่ามันย้อนกลับไปอะ
มีแบบให้กูเลือกสัก10เรื่องมั้งแล้วกูจะเลือกมา
กูอยากดูเรื่องเนี้ยแต่มันไม่พากย์ไทยวะ
รอดิเดี๋ยวเขาพากย์ไทย
มันจะไปรอได้ยังไง
นู่นน่ะแล้วเลื่อนไปดิเลื่อนไปดิ
กูไม่รู้ว่าอ่านกันไหม
บิวกูตกปหนึ่ง
มันคงไม่พูดเยอะหรอก
ปหนึ่งยังตกเลยอะ
เสียดายนะเว้ย
นั่นดิ
อันเนี้ยภาคไทย
ไม่โอ้หนังเหี้ยไปเต้นรำกูไม่ดูไม่จบแล้วไม่เป็นนางสนม
ไปกับแม่ แม่ของ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ตามเป็นเรื่องราวเลย
มึงก็พูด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 ปีปากก็พูดพูด
ไปอ้วน
ตัวเราก็คือตัวนี้นะคะที่เราหันไปมา
คือเรื่องไงไปดูโกโกวากู
นะคะ
สนุกนะกูรอซีซั่นสองเอ้ยซีซั่นสามอยู่นะ
นี่ก็คือผู้หญิงที่เราแต่งขึ้นมา
เรื่องเหมือนเอาพระมาอุดฟัน
นั่นเอง
สนุกนะมัน
นะ
นะคะ
เกี่ยวกับเรื่องเซ็ก
ไม่มีจริง ในโลกนะ
ไอ้
ไม่เรื่อง
คะ
เจ้าแครอท
รอนานมากแล้วเนี่ย
แล้วก็ อันนี้คือ
นั่นอ้วนอ้วนอ้วนอะอ้วนอะเครื่องชนอะ
พ่อของเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ
กูดูแล้วไง
ที่เราแต่งขึ้นมา นี่ก็คือแม่ของเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ
อยู่ ไม่วัน
ไอเรื่องนี้กูดูแล้วน่ากลัว
เด็กหอไหม
ไม่ เงาผี กูตกใจตั้งแต่ตัวอย่างแล้วมีผี
เฮ้ย บิว
พ่อเขาดูค้างไว้แต่มันเปิดเปิดเปิดนี่เดี๋ยวกูขอดูว่ามันว่ากู
ทรชนปล้นโลกดิ ทรชนปล้นโลกดิบิว ทรชนปล้นโลก อีเกาหลีใต้
เรื่องเนี้ยสนุกนะ
เนี่ยทรชนปล้นโลกอะ
กูว่ามึง ไหน
ปุ่ม
นั่นน่ะใส่หน้ากากอะ
ตาย
ไหนวะ อ๋อเนี่ยนะ
ปุ่ม ตาย
เออ
มันเป็นซีรีส์
ง่าย
เหรอ
มีห้าภาคแต่สนุก
ง่าย
ไม่เอาไม่มันนาน
มากๆมีภาคไทยด้วย
มันนาน
โอ้ my god
เคยดู spoil ซีซั่นหนึ่งแล้ว
เขา 10 เรื่อง
คือร้องไห้ ยังไง
เดี๋ยวหาภาคไทยแป๊บนึง
เพลง Baby Shark Baby Shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ปักหมุดให้ที่พ่อบอกอะปักหมุดมา
มันหนึ่งอย่าเพิ่ง
อืมสนุกมาก
มันน่ารักนะเนี่ย
อืม
คิมแทยอน
ทำไม โซนเย
ซองเออก็ใช่ไงซองเยจินอะมันเป็นนางเอกที่น่ารักที่สุดในเกาหลีแล้ว
บ้า แต่ตอนนี้เขาไปเป็นแฟนจริงๆกับพระเอกเรื่องเมื่อกี้นะ
ยืดตรงนี้ก่อน
เป็นแฟนจริงกันแล้ว
เดี๋ยวก็เลิกกันมันเที่ยวเดี๋ยวพวกเกาหลีมันเยอะแป๊บเดียว
กับฮยอนบิน
ไอ้เหี้ยนี่มันไอ้นี่ว่ะตั้งชื่อ
น้องฟาร์ม
ไอ้นี่มันเป็นพระเอกนานจังวะตั้งแต่เจ้าชายเย็นชาแล้ว
น้ องฟาร์ม
ไหน
เนี่ยไอ้เหี้ยจอม
น้องฟาร์ม
เนี่ยนะลีมินโฮนะ
เออ
นั่นร้อง Baby Shark เลย
มันเป็นพระเอกมันเป็นพระเอกอันดับสองที่ค่าตัว
น้องฟาร์มอยู่นี่
มันเป็นพระเอกมาเป็น
แพงที่สุด
ฮะ
20 ปีแล้วนะ
โอ้ยลีมินโฮที่ F4 เอาเกาหลีอะ
น้องฟาร์ม ให้น้องฟาร์มมาฟัง
นั่งดูแล้วมั้ง
โอเค
ทำไม
นานแบบเนี้ย
น้องเรานะคะ
เฮ้ยดูนี่ไหมภาคไทย
ก็คือน้องฟาร์มเนี่ยมีอยู่
อะไร
นักรบคลื่นกรุณา
จริงนะคะน้องของเรานั่นเอง
ไม่เอาไม่ชอบดูนักรบหนูไปตีกันนะโอ้ยเดือดดิ
คือน้องของเราแค่1 ขวบอยู่เลย
จริงๆมันสนุกนะแต่กูเคยดูแล้วแหละ
วิ่งไป
<laughs> น้องนั้น 1ขวบเลย
วิ่งไปตีข้างบ้านเลย
แต่เป็นภาคไทย
ต้องปรับให้น้องเป็นตัวเล็กด้วย
ลูกสาวเจ้าสร้อยมีละครที่ปัญญาอ่อน คิดจะสร้างก็สร้างสร้างเห็นคนวิ่งมาไหนก็คิดทำไปหนังเลย มิสเตอร์บีนอีกตัวดูดิ
<laughs>
รุ่นเดียวยังมิสเตอร์บีน
เดี๋ยวลองดูดิว่าไอ้หนัง
น้องฟาร์ม
ครอบครัวหน้าศูนย์
มันเป็นซีรีส์
เฮ้ย
เน็ต
อะไรวะ
ซีรีส์เยอะ
Baby Shark ตุ๊ด
เดี๋ยวนึงลองเข้าไปใน
ตุ๊ด
เป็น
ตุ๊ด
Google นะ
ซอมบี้
เข้า Google ว่าเรื่องไอ้
Baby Shark
เป็นเจ้ามันต้องดูหนังด้วยกันนะ
โอเค
เพราะว่าเติมเงิน
Baby Shark
ใช้ไปยัง ที่หนูเติมใช้ไปยัง
ไปแล้ว
ใช่แล้ว น้องฟาร์มกลับก่อนน้องฟาร์มกลับ
เติมเกมอะไรไอ้ที่ตกปลาปะ
ไม่ใช่ ตัวค่าไรโว
fwiptv.net
เติมเกมอะไรนะ
ตัวค่าไรโว
ออนไลน์ปะ
ไม่ออน
แล้วเติม
อ๋อมันสนุกมันฮิตมันก็จะฮิต
ใครบอกฮิต ดูซีวิกสิคะ
เฟรมอย่าดังได้ปะ
ตามองค์หญิงปิติกา
คนดูหนังอ่านนิดนึงก็ไม่ได้
ปหนึ่งยังสอบตกให้กูอ่านหนังสือวิ่งมันเร็วขนาดนั้น
มันไม่เร็วหรอก
ขนาดกูดูแบบเออกึ่งหลับกึ่งตื่นจะได้รู้เรื่องหน่อยนี่ให้กูอ่านตลอดเวลากูก็หลับดิ
เออมันก็อ่านมันนั่งอ่านใกล้ๆมันก็เห็นน่ะ
เหมือนกูอ่านซับไทยกูหลับตลอดอ่ะ
มึงมันโง่อะไม่พัฒนาสมองโง่ยังไงก็โง่อย่างนั้นยังไงโนบิตะ
กูไม่ดูแล้วมึงดูไปเลยกูไม่ดูแล้วกูพูดเลย
เออหาอยู่หาหนังภาคไทยใน Google อยู่ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง FW เนี่ยมันบอกว่าเป็นภาคไทยเป็นหนังใหม่ไงควายไม่ใช่หนังเก่าเป็นอะไร แฟนทำอะไรอะเสียงดังเลย
เออพูดเดียวอ่ะ วันนี้ได้คุยกับออมปะคุย
ไม่
คุยเสียงมีส่งเสียงมีปะ
ไม่มี
แล้วออมรู้แล้วทำไมออมไม่โทรมาหนูบอกว่าอะไร
ออมโทร
หนูบอกว่าอะไร
ไม่ได้บอกว่าอะไรวางเลย
แล้วไม่โทรอีกเลยเหรอ ปกติมันโทรตื้อนะหนูได้บอกไหมวันนี้ไม่เล่น
ตื้อตลอด
วันนี้หนูบอกไหมไม่เล่น
ไม่ได้บอก
แล้วทำไมมันถึงไม่โทร
โทรตื้อ
มันโทรจนแฟนด่าหลายรอบแล้ว
โทร
ไอ้แพนด้าเลยเหรอ
แบบด่ากับบิวอะ
ว่า
โทรอยู่ได้ ดู spoil ปะล่ะ
ก็ได้
ดู spoil นะ มันหายากหนังภาคไทย เนี่ยเรื่องนี้กูก็อยากดูแต่แม่งไม่ภาคไทยวะ
รอมันดีเดี๋ยวมันก็มา
ไม่ถ้ารอไม่มาหรอก มันเป็นที่มันหนีมันไปไหนไม่รู้อ่ะเจ้าสาวมันหลบโดนข้างทางแล้วก็หนีตาย
ดุดเดียว ใช่ไหม เจ้าสาวดุดเดียว
เรื่องนี้กูก็อยากดูมันเอามา
มึงดูไปเลยกูไม่ดูแล้วงั้นอะ
Oh no.
อยากดูคนเดียวไปดูเลย
ไม่ได้อยากดูคนเดียวเฟรมเนี่ยมาพูด เยอะแยะดิ
มึงเป็นแบบนี้ให้กูเสียใจกูร้องไห้ตอนนี้มึงรู้
มึงเป็นอะไรเป็นเหี้ยอะไรล่ะ เรื่องเยอะชิบหายเดี๋ยวกูเปิดขุนบรรลือเลยหน้าส้นตีน
ไอ้ไอ้ ไอ้
ส้นตีน
ใช้อะไร ในการทำไอ้ บอกเลยว่ายากนะ มาดิ เข้าไปในตู้เสื้อผ้า เราก็เข้าตามไปด้วย
ไปมอสาม
อันนี้ไม่มาสักทีนะซีซั่นสอง
ปุ้ม เกือบไปโกขัน
รออยู่ตอนนี้
แฟนไปบอกแม่ด้วยไม่ต้องกลัวป้า บอกแม่เลย บอกเลย
ถ้ามึงเป็นอย่างนี้กูจะกระทืบมึงเฟรม
มึงไม่ง้อกูเลยอะทีมึงแบบมึงร้องไห้เลยอ่ะกูร้องไห้
มึงร้องอะไรล่ะ
มึงด่ากูอ่ะ
กูไม่ได้ร้อง
มึงด่ากูสมองไม่พัฒนา
เจ้าหญิง
ก็มึงพัฒนามั่งดิ
มาที่นี่ได้อย่างไร
กูอยากให้มึงอ่านมั่งไม่อ่าน
ก็กูไม่ชอบอ่ะเหมือนมึงไม่ชอบโดเรมอนอ่ะ
อันนี้ก็อยากดูนะแต่มันมีปะวะ ภาคไทยนะหลังเดินทางกลับไปในบ้าน เกิดในเบลารุสเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับวัฒนธรรมชนเผ่า สาวสาวถูกลักพาตัวโดยคนในพื้นที่ซึ่งเชื่อว่าเธอโดนวิญญาณร้ายเข้าสิงมีผี
เอ๋
ไม่ แต่ภาคไทยนะ ชอบเป็นหนังผีแล้วภาคไทย
แมวฟ้าข้างๆเมื่อกี้
ฉันจะให้ใครเป็นรองดี
ลงมาเลย
น่ารัก
ใครเป็นรองดีนะ
เฮ้ยไอ้อ้วนอะไรวะ
เยโล
การ์ตูนอะ
เพชรฆาตใน
คนนี้มีอยู่จริงคนนี้มีจริง
ไอ้อ้วนการ์ตูนอะอะไรวะ
โอเคคนนี้ คนนี้ได้เป็นรอง
อันนี้อะไรเนี่ย มีผีแน่เลย ผีไอ้สัส หนังผีเยอะจังวะ
ดุดเดี่ยวอีกเนี่ย ทำหน้ามาวะ
ลิซ่า
จะปล่อยให้เดินไป
จมูกเป็นสันเลย
อะไรลิซ่าสวยอยู่แล้ว
มึงว่าถ้ากูออกเดทกับลิซ่าวันหนึ่งว่ากูกลายเป็นคนโดนบูลลี่เลย
อืมโดนแน่เพลง
มึงว่าเจอโอตะด่าไหม
โดนทำไมลิซ่าไปคบกับคนนั้นนะอ้วนเป็นลุงเลยอะลิซ่าเรียกลุงก็ได้นะทำไมต้องคบเป็นแฟนลิซ่าหาใหม่ได้ดีกว่านี้นะ
มึงเชื่อป่ะแบบ มึงเชื่อว่าแม่งด่ากระจายอะ
อย่างเงี้ย
พาฉันขึ้นสิ
ลิซ่าหาใหม่ได้ดีกว่านี้นะลิซ่าไม่คบกงยูอะลิซ่าคบกับอะไรเล็กหกวะ
เบล เบล ให้แม่งใส่เสื้อคาเมลเดินมึงว่าคาเมลดังเลยปะ
โอเค
ฮะ อาร์มเหลืองอะ
เออ
โอ้
ไหนอะ spoil เมื่อหนุ่มอกหักเมาหนักจนไปอยู่ในดงฆาตกร
ใช้โทรศัพท์บิวเชื่อมเนี่ย
สองเพื่อนซีมันเชื่อมไม่ได้
เชื่อมแบบ YouTube ที่มันเป็นแบบเมื่อวานยังเชื่อมได้เลยที่ไม่ต้องใช้แบบนั่นอะยู Wi-Fi อะ
ไม่มีใครอยู่
แบบรหัสนะ
เล่นได้ตามสบายแล้ว
อืม
ไหนทำให้หน่อย
มันค้างอยู่แล้วนี่
ไว้ไงไอ้ไง
ไม่ได้
ของเฟรมยังค้างทุกครั้งเลย
ของบิวไม่ค้างอ่ะ
โง่เหรอ
สมองกูพัฒนากว่ามึงมาก
บ๊ายบายบ๊ายบาย อันนี้อ๋ออันนี้เหมือนเป็นแอนิเมชันนะทุกคน
เจ
เชื่อมดี
เดี๋ยวดิก็กำลังกดหาเรื่องอยู่
ไอ้ ไม่ต้องไป
เฮ้ยโทษโทษโทษ
บู
แพดีเจฟันหายแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ต้องทำอย่างนี้แล้ววะ มันรู้สึกว่าปากมันไม่ได้อยู่อย่างงี้ปะมันรู้สึกวะ
กัน ได้
รู้สึกเลยเหรอ
ไม่ใช่
ได้อยู่เงี้ย ฮะ ได้อยู่กันในทำปากดิ
ทำความสะอาดที่นี่เรียบร้อย
แนวทำปากจะได้อยู่ไหม อ้วนน้อยเนี่ยเหรอ
ทำไมอ้วนน้อยชอบทำชอบเนี้ยน่ากลัว ขาว มาดิเอ้า
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับหมูอ้วนน้อย
ทำความสะอาดเรียบร้อย
วันนี้นะครับผมได้รวบรวมดราม่าระทึกขวัญที่สร้างมาจากเหตุการณ์จริง
แล้วก็ไม่ง้อให้
ของอาชญากรอายุน้อย
กูหายก่อนเลย
ที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ จะมาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของคาร์ลอสโรเบลโด
เอามาจ้าบาย
ครุสตีนแมนวัยเยาว์ที่ชอบขโมยข้าวของ
ไอ้ ตำ
มึงไม่รู้หรอกคนหิว
และรถราคาแพงของพวกมหา
เดิม
ข้าว
เศรษฐีออกมาขี่เล่นก่อนที่เขาจะจอดรถที่โรงแรมเพื่อให้คนอื่นไปใช้ต่อ
อะไร ว้าว
เขาเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง
Magic Rainbow
มีพ่อเป็นเซลแมนขายเครื่องดูดฝุ่นและมีแม่ที่เป็นแม่บ้านธรรมดา
Guy and
แม่ของคาร์ลอสเป็นคนที่เลี้ยงลูกยาก
Mushroom
มึงรู้สึกดีไหมว่าแบบยืนกินข้าวด้วยกัน
เธอเรียนสูงในโรงเรียนของพระเจ้าเพื่อขอลูกชายคนนี้กับพระองค์ทำให้คาร์
นั่งบอสเลย
Anchor
ลอสเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวคาร์ลอส
รู้สึกดีว่าแบบมานั่งกินข้าวด้วยกัน
and I
เป็นคนที่หลงตัวเอง และเขาเชื่อว่าเขาเป็นสายลับของพระเจ้า
and O and this
และพรสวรรค์ในการขโมยของเขา
แต่
and burn
ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้คาร์ลอสไม่เคยสนใจ
กูชอบกินกับมึงสองคนนะ
done
ทำไมวะก็ดีนะเว้ย
เรื่องของวัตถุสิ่งของ เพราะถ้าหากตายไป
ไอ
action
แล้วไม่มีใครสามารถเอาติดตัว
ฟาร์มมายืนด้วย
อืม
ไปได้ เขามีหน้าตาที่ใสซื่อและไร้เดียงสาอีกทั้งยังมีผมหยิกฟูสีบลอนด์ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแปลกในแถบอเมริกาใต้
แต่กูก็ชอบกินกับมึงนะเพราะว่ามึงได้พูดอะไรที่มึงอยาก
หลังออกมาจากคฤหาสน์พร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ราคาแพง แม่ได้ถามกับลูกชายว่าเขาไปเอารถมาจากที่ไหน คาร์ลอสจึงได้โกหกแม่ไปว่าเพื่อนที่โรงเรียนเป็นคนให้เขายืมมาขี่ทำให้แม่รู้สึกแปลกใจ
Can come
มันไปขโมยมาไม่ใช่เหรอ
ที่เพื่อนของลูกชายชอบให้เขายืมของราคาแพงไปใช้อยู่บ่อยครั้ง
อันนี้หน้าเด็กทำไมดูเหมือนแก่วะ
ในเวลาต่อมาพ่อได้เข้ามาคุยกับคาร์ลอสในเรื่องความ
หน้าเด็กแต่โตอ่ะ
อืม
ประพฤติของลูกชายเขาเชื่อว่าลูกชายนั้น
ดูดิ
แต่ก็
แอบขโมยข้าวของมาจากย่านของพวกคนรวย และกลัวว่าคาร์ลอสจะถูกส่งตัวไปโรงเรียนดัดสันดาน คาร์ลอสได้โกหกพ่อของเขาว่าเขาเอารถไปคืนเจ้าของแล้ว พ่อจึงได้พูดเตือนลูกชายว่าต่อไปอย่าไปหยิบยืมของคนอื่นมาอีก ซึ่งคาร์ลอสก็รับปากและได้ให้สัญญากับพ่อว่าจะไม่ทำอีกแต่เขาก็ยังคงไม่เลิกพฤติกรรมแบบเดิมๆ
มันเข้าบ้านยังไงไม่มีใน
คาร์ลอสได้เดินทางมาหามาริโซ
นั่นไง
แฟนสาวของเขาที่มีฝาแฝดที่มีชื่อว่ามักดาเลนาเขาได้มอบสร้อยทองให้กับเธอ
เข้าบ้านแล้วขโมยอะ
และขอโทษเรื่องที่หายหน้าหายตาไปนาน โดยอ้างกับแฟนสาวว่าเขาจำเป็นต้องย้ายโรงเรียน และสร้อยเส้นนี้ก็เป็นของขวัญที่แม่ของเขามอบให้ ที่ภายในโรงเรียนใหม่ คาร์ลอสได้มองเห็นลาโมน นั่งสูบบุหรี่ส่องสาวอยู่ที่หน้าโรงเรียน แล้วรู้สึกถูกโฉลกกับราโมนอย่างบอกไม่ถูก ภายในคาบเรียน คาร์ลอสได้ชักชวนราโมนให้สูบบุหรี่ด้วยกัน แต่รา ราโมนก็ปฏิเสธเขา คาร์ลอสก็เลยจัดการเอาเปลวไฟไปจี้ที่หลังของเขา จนถูกรามอนชกจนหน้าหงาย หลังถูกดุด่าและการทะเลาะวิวาท คาร์ลอสก็พยายามตีซี้กับรามอนอีกรอบ จนทั้งสองคนได้กลายมาเป็นเพื่อนซี้กันจริงๆ คาร์ลอสได้เอาไฟแช็กราคาแพงที่เขาขโมยมาได้มอบให้กับรามอนเป็นของขวัญ พร้อมคุยโม้ให้เพื่อนใหม่ฟังว่าเขาเคยขโมยมาหมดทุกอย่างแล้ว รามอนได้เรียกคาร์ลอสว่าไอ้หนุ่มผมทองตามสีผมของเขา แต่คาร์ลอสกลับไม่ชอบให้รามอนเรียกเขาแบบนั้น เขาอยากให้รามอนเรียกเขาว่าคาร์ลอตตี้มากกว่า รามอนได้พาตัวของคาร์ลอสไปพบกับพ่อและแม่ของเขา ซึ่งเป็นอาชญากรด้วยกันทั้งคู่ พ่อของรามอนได้สอนคาร์ลอสยิงปืนเป็นครั้งแรกที่บ้าน คาร์ลอสได้เล่าให้พ่อของรามอนฟังว่าของที่เขาขโมยมาได้ทุกชิ้น เขาไม่เคยเก็บมันไว้กับตัวเลย และมักจะแจกจ่ายให้กับคนอื่นอยู่เสมอ ก่อนที่เขาจะขอพ่อของรามอนยิงปืนอีกรอบ เพราะรู้สึกติดใจในอำนาจของมัน พ่อของรามอนจึงได้บอกว่าค่าปืนและค่ากระสุนมันแพงมาก จึงอนุญาตให้คาร์ลอสยิงเล่นไปทั่วไม่ได้ คาร์ลอสจึงได้บอกว่างั้นเราไปขโมยปืนกับกระสุนกัน เดี๋ยวเขาจะเป็นคนลงมือเอง โดยให้สองพ่อลูกดูต้นทางและรอรับของที่ด้านนอก ในคืนที่ออกปล้นร้านขายปืน คาร์ลอสได้หยิบกระเป๋าและยัดใส่ปืนออก
มันคิดอะไรวะขโมยคนร้านขายปืน
ซึ่งมากกว่าตามที่ตกลงกันเอาไว้ทำให้สองพ่อลูกบอกให้คาร์ลอสรีบหนีขึ้นรถไป แต่คาร์ลอสที่มั่นใจในตัวเองก็ดึงดันที่จะกลับเข้าไปขโมยเพิ่ม ซึ่งเขาก็สามารถทำได้สำเร็จและกลับออกมาอย่างปลอดภัย พ่อของราโมนพูดชมคาร์ลอสว่าเขาเป็นหัวขโมยฝีมือดี แต่ขอตำหนิเขาเรื่องที่เขาขัดคำสั่ง จนอาจจะทำให้ทุกคนพลอยเดือดร้อนกันไปด้วย ในคืนที่คาร์ลอสเข้าไปช่วยแม่ของรามอนภายในครัว พ่อได้บอกกับรามอนว่าให้จับตาดูคาร์ลอสเอาไว้ อย่าให้เขาถูกใครจับตัวไปได้ซะก่อน เพราะถ้าหากฝึกฝนคาร์ลอสดีๆ พวกเรามีโอกาสที่จะรวยเละ วันต่อมาหลังจากขายปืนได้เงินเป็นจำนวนมาก รามอนได้เล่าให้คาร์ลอสฟังว่าคนที่มาซื้อปืนได้บอกใบ้เบาะแสของมหาเศรษฐีแก่ที่อาศัยอยู่ที่บ้านเพียงลำพัง ซึ่งเขาคือเหยื่อรายต่อไป ในคืนที่ออกปล้นบ้านเศรษฐี คาร์ลอสได้แอบย่องเข้าไปในบ้านของเศรษฐีเพื่อที่จะเปิดประตูให้กับราโมน แต่เจ้าของบ้านที่อยู่ภายในห้องรับแขกกลับเปิดไฟขึ้นมาในจังหวะนั้นพอดี จึงทำให้คาร์ลอสทำปืนลั่นใส่เขา ลูกกระสุนได้เจาะเข้าที่หน้าอกข้างซ้ายของเศรษฐี ก่อนที่เขาจะตะเกียกตะกายเดินขึ้นไปบนบ้าน เพื่อดูภาพวาดของเขาเป็นครั้งสุดท้าย ราโมนได้ถามกับชายแก่ว่าเขาเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหน แต่ชายแก่ก็ไม่ยอมตอบอะไร และเดินเข้าไปรอความตายอยู่ภายในห้องน้ำ คาร์ลอสได้เดินหิ้วรูปราคาแพงของชายแก่ไป และแวะกลับมาถามเขาว่าคุณสบายดีไหม ก่อนที่เขาจะเดินจากไปพร้อมกับลูก ในเวลาต่อมาคาร์ลอสและราโมนได้พาตัวแฝดสาวออกไปเล่นรถเล่นด้วยกัน ก่อนที่พวกเขาจะแกล้งตีเนียนแอบพาพวกเธอเข้าไปในบ้านเศรษฐีหลังหนึ่ง พวกเขาได้สอนให้พวกสาวๆยิงปืน โดยอ้างว่าเอาไว้
รอ EP 2 นะคะ
แม่บ้านที่